ตื่นเช้าเช้าเสียงเจ้าเจ้าเหมือนนกเหมือนกาแล้ว Guten Morgen Good morning morning เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ Willkommen เข้าสู่ช่องวีวีนะคะ ยิ้มสิลูก <laughs> เอาลูกหมูตัวหนึ่ง หมูง่วงนอน หมูตัว อันนี้วีวีนะนี่หมูตัวนี้ ยิ้มอย่างเดียว <laughs> ยิ้มสู้ ขอ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งก็ยังหยุดนะคะ วันนี้เป็นวันหยุด Merry Christmas Merry Christmas แจกของขวัญแล้วก็รับของขวัญนะคะ มามุมกาแฟวีวีนี่ อันนี้ข้าว เป็นแผ่นบางๆ ข้าวคุกกี้ อันนี้เป็น วีวีชอบมากเพราะว่ามันจะบางเห็นไหม บางแล้วก็กรอบหอมหอม ใส่ไข่ ใส่แป้ง อันนี้ใส่ราม ใส่ราม ใส่ไข่นี้เวลาเราอบมันจะเหลือง ชอบชอบมุมกาแฟนะคะ มุมกาแฟ มาเลย ใครอยากชิมคุกกี้ มุมกาแฟ บ้านวีวีมุมกาแฟมาเลยค่ะ มุมกาแฟขอให้เพื่อนๆ เนาะวันนี้ก็เป็นอีกวันหยุดทุกๆ อุโรปาเขาจะหยุดกันหมด เพราะว่ามันเป็นวัน ก็เหมือนเป็นวันขึ้นปีใหม่บ้านเราแต่ต่อคริสต์มาสแล้วก็ต่อปีใหม่เลยไง ก็เป็นขอให้เพื่อนๆมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ขอให้สุขภาพดีให้ 3D เลย <laughs> ร่ำรวยเงินทองดีนะคะ ใครมาช่องวีวีก็ขอให้มีชีวิตดีๆ 3D นะคะ ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่าน มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา คริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ด้วยค่ะ ขอให้คำอวยพรนี้ สาธุสาธุนะคะ ขอให้เพื่อนจงมีแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองรุ่งเรือง รุ่งเรืองแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ปีใหม่ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพ เพราะว่าจะเข้าปีใหม่นี้เนาะสำหรับเพื่อนๆที่เดินทางก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสำหรับปีใหม่จะเข้าปีใหม่นี้นะคะ สาธุสาธุขอให้เราคิดดีทำดีนะคะทำดีอย่าไป อย่าไปหลง อย่าไปทำสิ่งไม่ดีแล้วก็ปากก็เป็นนายคนนะคะ ปากโลกโซเชียลนี้ทำไม อย่าทำมันเหมือนดาบสองคมนะคะ โลกโซเชียลจริงๆ ดาบสองคม ปากดีก็ดีไป ปากไม่ดีก็มีสี คำอวยพร <laughs> คำอวยพรปีใหม่ของวีวี มุมกาแฟ ชอบอันนี้ เอาไหมเอาชิมไหมคะ เอาสักแก้วหรือเอาสักเหยือกไหม